ในคำขวัญวันเด็ก
อันนี้ว่าคำขวัญวันเด็กอันไหนเล่าสิ
นะคือ
เล่าสิ
คือคำขวัญวันเด็กเนี่ย ปกตินายกก็จะให้ใช่ไหมเป็นประจำทุกปีใช่ไหมเราก็จะท่องเด็กๆจะท่องกันคำขวัญวันเด็กท่องแล้วก็จะได้รางวัล
ใช่ใช่
นะ
เออ
แล้วปีนี้ผู้ว่ากทมก็ไม่ตกเทรนเขาก็ต้องมีคำขวัญสำหรับผู้ว่ากทมด้วยนะ
ค่ะ
ปรากฏว่าคำขวัญเนี่ยถูกวิจารณ์เยอะมากว่าอ่านแล้วมันไม่รู้เรื่องมันคืออะไร นะแต่พวกกองเชียร์คุณชัชชาติก็บอกโอ้โห create มากเลยสร้างสรรค์นะแปลกแตกต่างอ่านให้ฟังนะครับ คำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร ถึงหัวจะดื้อความรู้ ถึงหูจะบ้วนคำขวัญแต่ใจอย่าทิ้งความฝัน สร้างสรรค์ชีวิตในแบบของเรา อันนี้เป็นภาษาของคุณชัชชาตินะ
อืม
มันก็ถูกวิจารณ์เยอะนะแต่เราวิจารณ์ก็ไม่เท่ากับคนที่เขามีความรู้ทางภาษานะ
ว่า
อา อาจารย์วิภาดากิติโกวิท
โอ้ครูบาอาจารย์ของเรา
อาจารย์วิภาดาเนี่ยเป็นใครนะครับท่านเป็นนักแปล เรื่องนามแบบระดับแถวหน้าของประเทศไทยแปลหนังสือฝรั่ง
เจ้าอ่านมาตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อหนังสือแบบคลาสสิกไม่ว่าจะเป็นเหยื่ออธรรมนะ แล้วก็สงครามและสันติภาพของลีโอตอลสตอยใช่ไหม
อืม อืม
ได้รางวัลเยอะแยะไปหมดเลย อาจารย์วิภาดาเนี่ยนะครับท่านก็โพสต์เกี่ยวกับคำขวัญคุณชัชชาติว่า หูบ้วนคำขวัญ ไม่ได้อคติแต่อยากบอกพ่อแม่เด็กๆในกทมว่า อย่าให้ลูกจำคำขวัญวันเด็กของผู้ว่ากทมนี้เลย จำสิ่งผิดแล้วแก้ยาก คือไอ้หูบ้วนคำขวัญเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะคำว่าหูบ้วนคำขวัญเนี่ย มันความหมายมันคืออะไรอ่ะ
อืม
หูมันมันใช้กับกิริยาบ้วนไม่ได้
บ้วนตรงปากนะ
บ้วนต้องปาก ตดต้องตูด
อืม
เออจะบอกหูบ้วนบ้วนอะไร หูผู้ว่าชัชชาติบ้วนได้เหรอครับ เนี่ยเด็กก็จะจำผิดไปเลยนะ
อืม
แล้วมันก็จะเดือดร้อนโรงกทมมีโรงเรียนสังกัดกทมไม่รู้กี่เป็นร้อยแห่งเป็นพันแห่งเนี่ยนะ ครูสอนภาษาไทยในโรงเรียนกทมจะสอนเด็กอย่างไงว่าหูบ้วนหูบ้วนคำขวัญได้ นะไม่ได้ นะครับ
อืม
อาจารย์ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมขยายความว่าเรารักภาษาไทยแต่คำแบบนี้มันสร้างสรรค์ภาษาเกินไปไหม นะหลายบางท่านก็บอกพยายามแปลแล้วก็ยังไม่เข้าใจผู้ว่าเขาจะหมายถึงอะไร หรือ อีกท่านหนึ่งบอกสุดสติปัญญาของท่านผู้ว่าก็ประมาณนี้คนก็เข้ามาคอมเมนต์กัน
อืม
นะ
จอห์นนอนเล
อ่า
จอห์นนอนเลนี่เพจนี้ดังมากจอห์นนอนเลบอกว่านักแปลชื่อดังก็คือเนี่ยพี่พี่นักแปล
วิภาดาเนี่ยนะอาจารย์วิภาดาอ่า
อาจารย์เนี่ยนักแปลชื่อดังแนะให้เด็กจำคำฝันอย่าให้เด็กจำคำฝันของชัชชาติคือคำว่าบ้วนเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเป็นคนคิดให้เขาอะนะ
อืม อืม
ความฝันเนี่ยนะ ถึงหัวจะดื้อความรู้ แปลว่าอะไรถึงแม้เราเรียนไม่เก่งอะเหรอ
อืม
ถึงหูจะบ้วนคำฝันหมายถึงว่าเราไม่ได้ยินเลยคำฝันอะไร บ้วนมันออกมาบ้วนเนี่ยแปลว่าเรากินเข้าไปแล้วเหมือนกินส้มอ่ะแล้วคายทิ้งอ่ะบ้วนทิ้งอ่ะ
อ่า บ้วนน้ำลาย
เออบ้วนน้ำลายบ้วนส้มทิ้งอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ใจอย่าทิ้งความฝัน สร้างสรรค์ชีวิตในแบบของเรา เออแล้วก็มีลูกโป่งความฝันใช่ไหมฝันจะเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ ชัชชาติคนก็บอกว่าเออ มันก็ ก็มีคนบอกว่า พยายามแปลแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าผู้ว่าชัชชาติหมายถึงอะไรเนี่ย ก็พยายามแล้ว อาจารย์ปูก็เขียนนะอาจารย์ปูเนี่ยแกเก่งเรื่องภาษาไทยมากนักเรียนอักษรนะนะ
อืม
แกก็เขียนเหมือนกัน เดี๋ยวให้อาจารย์ปูแกว่าราชการของแกแกก็เขียนเรื่องนี้นะว่ามันไม่ถูกต้อง แต่คุณชัชชาติแกก็ไม่ได้นำพานะ
ไม่น้ำพาหรอกด่ายังไงโพก็มาที่หนึ่งอ่ะ ใช่ไหมไอ้คนคนด่า
เออ คนกรุงเทพไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
คนด่าไม่เลือกคนเลือกไม่ด่าเออ
เออแล้ว มันแล้วเลือกชัชชาตินี่เพราะอะไรฉันไม่เข้าใจ
เออ
เออฉันไม่เข้าใจพวกเธอจริงๆใช่ใช่
เออจริงๆนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ เออ